ทดสอบ regen ระดับ 1 ที่ความเร็ว 100 ลงมาถึง 50 ว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่ครับ 60 แล้วครับ 10 ใช้ระยะทางทั้งหมด 300 เมตรครับ ต่อไปหน่วง gen 2 นะครับ ถนนโล่งๆนะครับ เราค่อยทำ เริ่มครับ ปล่อยแล้วครับ 70 4 3 2 60 50 เหลือ 200 เมตรครับ ทีนี้ต่อไป gen ระดับที่ 3 นะครับ เปิดครับ เลขขึ้นไปที่ 100 นะครับ ไปนะครับ 100 ครับ เริ่ม พอ พอ 200 เมตร โอเค เป็นตัวเลขกลมๆนะ